สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ วันนี้ทางร้านของเรามีสินค้าใหม่นำเสนอนะคะ เข้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับโครงรถไถนาเดินตามนะคะ รุ่นกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง นะคะ สามเกียร์นะคะ คันนี้เป็น เค เอส เจ็ดสิบสอง สามเกียร์นะคะ ตรวจเช็คภายในนะคะ เฟืองเกียร์ให้พร้อมใช้งานแล้วก็ทำสีให้ใหม่นะคะ วิบวับเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะ ราคานะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สินค้าสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ กับกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง คันนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ทางร้านเราจะนานๆทีได้เข้ามานะคะ สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เพิ่มไลน์มาได้เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทย ค่าขนส่งนะคะ คิดตามระยะทางนะคะ เป็นคนละภาคจะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชน คิดระยะทางกิโลละสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นใกล้เคียงจังหวัดกำแพงเพชรทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ ให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ น้องน่า น้องมานะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระทิงแดง เค เอส เจ็ดสิบสอง นะคะ นานๆทีจะได้เข้ามานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สนใจรีบเข้ามาจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ นี่นะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ